สวัสดีครับ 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 ก็สายๆของวันอาทิตย์นะครับ นะครับ มีเพื่อนๆ อยากจะดู โคราบี้ที่ปลูกในถุงนะครับ นะครับ ถุงนี้แปดคูณสิบสองนะครับ นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ น้องๆก็ ก็ ตั้งครรภ์เหมือนกันนะครับ นะครับ ดูครับ เนาะ น้องๆก็ตั้งครรภ์เหมือนกันนะครับ สร้างยานอวกาศ ไม่รู้จะยานอวกาศ หรือตั้งครรภ์นะครับ นะครับผม เนี่ย ดูกันชัดๆนะครับ นะครับ เนี่ย ปลูกในถุงนะครับ ช่วงนี้ลมเย็นมากเลย สองสามวัน ถ้าถ้าเทียบกับ ปลูกในถุง ถ้าเทียบกับ ใน ไม่ปลูกในถุงนะครับ ไม่ปลูกในถุงจะดีกว่านะครับ น้องขยายตัวได้ดีกว่า นะครับมันเริ่มเลย นะครับ เนี่ย แต่ถ้าปลูกปลูกในถุงก็ ครอบครัว หมู่บ้านเล็กๆนะครับ หมู่บ้านปลูกหลังบ้านครับ นะครับ ปลูกหลังบ้านได้นะครับ ขอบคุณครับ